ชานชาลาที่ 1ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 262 ต้นทางสถานีสวนสนประดิพัทธ์สุดปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาซิว สถานีคลองบางตาล สถานีพรหมเดือเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่ง
ไม่ได้ตู้เฉพาะกลับมาด้วยนะครับ เห็นว่าไปต่อกับ 169
ท่านใช้บริการการรถไฟ ภาพและบอกว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟของโดยสารและให้บริการ ขอขอบคุณค่ะ